ท่านผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ในส่วนของพี่น้องนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เพราะว่าตอนหลังเปลี่ยนอาชีพไปเลี้ยงหลาน ก็เลยไม่ค่อยได้นอน เออไม่ค่อยได้นอนตัวตัวเจียมเจ้าก็เลยสวันเดย์นอนกระตวงกันนะยุบยุบนาครั้งประมาณปีไปตุ้งแวะมาเดย์ครับเออผมมีอยู่สองสองเรื่องใหญ่ๆนะครับสองเรื่องใหญ่ๆที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะเมื่อวันก่อนก็ได้นั่งคุยกับทางทีมงานอสมอยู่นะครับเอ่อรู้ไหมพรุ่งนี้ที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับพรุ่งนี้เขาเอาพรบเหล้าเข้าสภาพรบเหล้าที่จะแก้ไขใหม่นะครับ เอาเข้าสภาพรุ่งนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่อย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือว่าตอนนี้สถานการณ์อันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเราก็คือว่ามันขาดงบประมาณเนาะมันขาดงบประมาณประเทศชาติเนี่ยมันขาดงบประมาณตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพอรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็พยายามเน้นเรื่องของการท่องเที่ยว ทีนี้เมื่อเปิดการท่องเที่ยวปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะทำที่เขาคิดอยู่อันเดียวก็คือว่ามันไม่เหมือนประเทศภูฏานนะประเทศภูฏานเขาเอารากเหง้าวัฒนธรรมเอาความเป็นสีเขียวเอาธรรมชาติในการขายให้กับนักท่องเที่ยวเข้าไปประเทศเขาแต่บ้านเราเอาเรื่องอะไรครับเออเอาเรื่องบันเทิงนะครับเอาเรื่องเหล้าเอาเรื่องเหมือนอเมริกันมาลงที่พัทยาเมื่อคราวที่แล้วนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจของพัทยาเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเมื่อการท่องเที่ยวมาปั๊บเนี่ยมันจะต้องเปิดเรื่องของการขายเหล้าของเราเนี่ยมันถูกกำหนดโดยพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับหนึ่งขายเหล้าตามเวลานะครับร้านค้าทุกร้านต้องขายเหล้าตามเวลาใครไม่ขายตามเวลาถือว่ากระทำผิดกฎหมายอันที่สองเนี่ยห้ามขายเหล้าให้กับเด็กเยาวชนหรือว่าคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีตอนนี้ขยายเข้ามาประมาณ ยี่สิบ ปีที่เขากำลังจะขยายก็คือนะครับที่เขากำลังจะแก้ไขเนี่ยก็คือเขาจะเปลี่ยนกฎหมายว่าให้สามารถขายเหล้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็วันพระนะครับวันพระวันอะไรต่างๆวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยก็สามารถขายได้หมดเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเมื่อก่อนเนี่ยวันพระขายได้เฉพาะโรงแรมกับสนามบินเท่านั้นเพราะต้อนรับในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้ถามว่าถ้ามองถ้ามองในมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับต่างชาติเข้ามาประเทศไทยเราก็โอเคเอาเงินเข้าประเทศแล้วก็มีเงินหมุนเวียนในประเทศแต่อีกมุมหนึ่งที่เป็นข้อวิตกกังวลของคณะชุดหนึ่งแล้วก็มีเนี่ยเมื่อเมื่อช่วงเร็วๆนี้นะครับก็มีในส่วนของเครือข่ายเยาวชนกับเครือข่ายองค์กรงดเหล้าเครือข่ายองค์กรงดเหล้าของประเทศเนี่ยนะครับก็ได้ไปยื่นหนังสือให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขก็คือของอะไรเทพอะไรนะ สมศักดิ์นะครับสมศักดิ์นะเพื่อ โอเคเห็นด้วยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเหล้าเสรีการทำเหล้าชุมชนอะไรต่างๆนานาแต่จะมีมาตรการในการควบคุมไม่ให้เยาวชนเข้าถึงพวกนี้ได้ยังไง แม้แต่บ้านเราตอนนี้ปัญหาใหญ่เลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าตอนนี้เยาวชนเรา ไม่ว่าจะเป็นกระท่อมไม่ว่าจะเป็นเหล้าไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงหมดแล้ว นะครับเข้าถึงหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ใหญ่ก็คือ บางคนบางครอบครัวผู้ปกครอง สูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อลูกหลานเห็นผู้ปกครองสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็เลียนแบบก็กลายเป็นเอาแบบอย่างกันทั้งหมด ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะคุยต่อจากที่ทางผู้ใหญ่กับทางที่ ทางอาจารย์สมบัติได้พูดไปแล้วเนี่ย ผมมองว่าบ้านโคกกระชายเราเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งนะครับมีคณะกรรมการมีทีมงานที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เราจะปกป้องเรื่องนี้ยังไง อันนี้ถามทุกท่านนะ จะปกป้องเรื่องนี้ยังไงในฐานะที่ผมก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านโคกกระชายเนี่ยนะครับผมก็มองเห็นตรงตัวเนี้ยแล้วก็วันก่อนก็นั่งคุยกับทีมอสมว่าเอ๊ะเราจะหาวิธีการในการที่จะปกป้องตรงตัวนี้ยังไงเราจะมีวิธีการทำยังไงถึงจะเชิญชวนคนลดละเลิกอบายมุขในเรื่องพวกนี้ นะครับอย่างน้อยๆก็เพลาๆเบาๆลงมายิ่งเศรษฐกิจณปัจจุบันเราคงทราบกันดีอยู่เนาะนะครับแต่ละคนก็รัดเข็มขัดจนไม่รู้จะรัดยังไงแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าสาหัสสากัน ตอนนี้บางผมเจอบางหมู่บ้านนะวันก่อนผมไปประชุมที่ชุมแสงเนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะทราบไหมครับ เขารอเงินสวัสดิการนะไอ้พวกสวัสดิการรอเงินสวัสดิการที่จะรอไปกดจากตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้คือสถานการณ์นะที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบัน นะครับซึ่งต่างจากประเทศญี่ปุ่นที่ผมดูเมื่อวันก่อนญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยคนที่อายุหกสิบห้าปีออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดการจ้างงานเพื่อเขาจะให้มีงานทำได้มีค่าครองชีพเพิ่มมากขึ้นแต่บ้านเราตอนนี้หลายคนเริ่ม รอเมื่อไหร่รัฐบาลจะ เหมือนกับลูกนกเนาะเมื่อไหร่แม่ <laughs> เมื่อไหร่แม่จะเอาเหยื่อมาป้อนเออเนี่ยนี่น่าคิดนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยผมก็เลยมองว่าเออเนี่ยบ้านเราเนี่ยบ้านโคกกระชายเราทำเรื่องของการ งดเหล้าเข้าพรรษาเนาะแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพอย่างต่อเนื่องมาตรงเนี้ยเราคิดกันยังไงแล้วเราจะมีวิธีการยังไงที่จะ เชิญชวนหรือว่าชักจูงครอบครัวชักจูงลูกหลานนะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยให้ให้มีความเข้าใจให้เกิดความตระหนักตรงตัวนี้นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับแล้วก็ทาง ประธานสภาว่าเมื่อกี้เนี่ยว่าเออในเรื่องของวันแม่ใช่ไหมกองกองกองทุนแม่นะครับผมคิดว่ากองทุนแม่แค่จัดแค่วันเดียวอะ แต่ทำยังไงหมู่บ้านเราที่มีคณะกรรมการมีหลายหลายคนถึงจะมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะดำเนินการตรงตัวนี้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับอันนี้ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้แล้วก็น่าจะเป็นหูเป็นตาตาสับปะรดที่จะไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่คนเดียวนะครับ ผู้ใหญ่คนเดียวถ้าผู้ใหญ่คนเดียวนี่เจอหนึ่งห้าเจ็ดแน่นอน เพราะมันไม่สามารถดูได้ครบทั้งหมดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราทำยังไงถึงเราจะช่วยช่วยกันปกป้องลูกหลานเราครับไม่ใช่ปกป้องใครหรอกปกป้องลูกหลานเราให้รอดพ้นจากภัยพิบัติเรื่องพวกนี้นะครับที่กำลังเป็นกระแสที่ถาโถมเข้ามาอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือความรุนแรงเนาะเห็นไหมออกข่าวทุกวันเยาวชนตีกันทุกวันนะครับบางทีก็อยู่ๆไปยิงกันเฉยเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น ความความก็เรียกว่าความคิดความตระหนักในเรื่องของศีลธรรมเนี่ยมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง พอดีผม เป็นที่ปรึกษาของสภาวัฒนธรรม ของสลักใดด้วย แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของประชาคมงดเหล้าของสุรินทร์ด้วย ช่วงช่วงที่แล้วเนี่ยผมไปที่บ้านทุ่งมน บ้านทุ่งมนก็ทำโครงการโครงการหนึ่งนะครับโครงการงดเหล้าช่วงงานศพงดเหล้าลดห่อ เข้าใจไหมงดเหล้าลดห่อ คืองานศพก็งดเหล้าด้วยแล้วไม่ห่อด้วย เอออันเนี้ยผมก็เลยเอ๊ะทำไมถึงคิดแบบนั้นพอไปนั่งดูก็บอกอู้พี่พี่รู้ไหมจัดงานศพแต่ละครั้งเนี่ย มากินแล้วก็ห่อไปด้วยเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมากเลยบางเจ้าสองสามแสนบางเจ้าห้าหกแสนก็มีนะครับแล้วก็พอเสร็จงานเจ้าภาพติดลบ เออ ผมก็ไอเราก็ฟังแล้วเราก็ตกใจเนาะเพราะว่าไอ้ตอนจัดงานแม่เราก็เสมอตัวเนาะ <laughs> มันไม่มันก็ไม่มีจัดที่วัดเนาะจัดที่วัดมันไม่มีเหล้าไม่มีอะไรอยู่แล้วก็โอเคก็เสมอตัวนะครับเออแม่ก็แม่ก็มีกองกลางก็มีที่เขาทำประกันไว้ก็มีให้แสนหนึ่งก็บอกว่าโอเคแสนหนึ่งจัดงานบุญก็เลยลูกหลานไม่ต้องไปเกี่ยวข้องเออ ครับทีนี้ประเด็นเนี้ยผมก็เลยว่าเอออย่างนี้นะมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจทำยังไงเราถึงจะเอาวัฒนธรรมเอาความเชื่อเก่าๆของเราวัฒนธรรมเนี่ยมาสร้างสุขให้กับชุมชนแล้วลดภาระให้กับ เจ้าภาพแต่นี่ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเจ้าภาพนะ อ่าแล้วก็ขึ้นอันนี้ปรึกษากันนะครับปรึกษากันเพราะอะไรครับเพราะจากที่เก็บข้อมูลผมดูข้อมูลของตำบลทุ่งมนที่อบตเขาเป็นคนดำเนินการทำงานศึกษาเนี่ย เขาเก็บข้อมูลเนี่ย พบว่า ครอบครัวที่ร่วมโครงการงดเหล้าลดห่อเนี่ยนะครับแล้วก็ประกาศตั้งแต่ตอนแรก หลังจากจัดงานมีเงินเหลือ นะครับมีเงินเหลือ แต่คนที่กลุ่มที่ไม่ได้ร่วมโครงการที่เขาไปเก็บข้อมูลมาติดลบอย่างต่ำสุด สามหมื่น บาท นะครับอันนี้ก็เลยฝากเป็นประเด็นว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะทำให้วัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นเรื่องของความคิดความเชื่อความคิดความเชื่อบางอย่างถ้ามันเกินเนาะมันเกินเราอาจจะต้องลดลงบ้างผมคิดว่าอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเอ่อคง เออก็มันบางทีก็มานั่งนึกเออเวลาตอนเหมือนเหมือนผมเจออาจารย์แดงเนาะอาจารย์แดง แกบอกว่าเวลาเวลาเราตายเนี่ยบอกให้เราไปที่ชอบที่ชอบ แต่ตอนเรามีชีวิตอยู่อยากไปอาบอบนวดไม่ให้เราไป เออแกก็พูดแบบนี้เออแบบอันเนี้ยอันเนี้ยเช่นเดียวกันผมก็มองว่าเฮ้ยเนี่ยเวลาเราเวลาคนเสียชีวิตไปแล้วก็อยากจะทำบุญให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่ตอนมีชีวิตอยู่เราน่าจะดูแลให้ดีกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับเพราะฉะนั้นมีสองเรื่องใหญ่ๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญของหมู่บ้านเราว่าเราลองช่วยกันขบคิดดูแล้วก็ถ้าเราเริ่มทำตรงนี้ผมคิดว่า บ้านโคกกระชายน่าจะเป็นชุมชนที่เป็นแบบอย่างเราเริ่มทำแบบนี้พลิกฟื้นจากกระแสที่คนก็ทำแบบนี้แบบนี้โดยทั่วๆไปนะครับเราก็ลองมาทำในลักษณะแบบนี้ดูหรือกรณีที่ผมไปที่โคราชเนี่ย ผมไปที่โคราชงานศพเนี่ย เวลาคนมาช่วยเจ้าภาพเนี่ยเขาจะเอาซองมาไว้ตรงกลาง แล้วก็เจ้าภาพก็จะเป็นคนจัดซองแล้วก็ถวายพระส่วนหนึ่งก็จะมีเงินเหลือให้กับเจ้าภาพแต่บ้านเราเนี่ยถวายเจ้าภาพหมดเอ้ยถวายพระหมดถูกไหมมาสามสิบชุดก็ชุดละร้อยหนึ่งชุดละองค์ละร้อยหนึ่งก็สามสามพัน เจ้าภาพก็นั่งทำตาปริบๆแต่คนมาช่วยงานก็กินของ ถูกไหมฮะเอ่อกินของที่เจ้าภาพจ่ายอันนี้เราทำยังไงถึงจะช่วยแบ่งเบาให้ให้เจ้าภาพเนี่ยลดภาระลงผมคิดว่าอันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดกันเนาะเปลี่ยนความคิดกันเปลี่ยนความเชื่อบางสิ่งบางอย่างคือมันไม่ใช่ไปทำลายใครหรอกแต่ว่าเราพยายามสร้างสรรค์ที่จะทำให้ ให้ปัญหาของเราเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นเป็นประเด็นที่ที่อยากจะคุยในวันนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็ก่อนจะเข้าพรรษาปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนด้วยนะครับแต่เข้าพรรษาแค่แค่เป็นเงื่อนไขแค่นั้นเองชวนคนใครอยากจะงดใครอยากจะลดหรือลดแล้วตรงกลางพรรษาแหกพรรษาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะอันนี้ก็อยู่กับความสมัครใจนะครับแต่อย่างน้อยๆได้พักตับสักหน่อยเอ่อพักตับพักสุขภาพของตัวเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ปับตับของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้พลิกฟื้นสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะทนกินต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากสองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณครับ